ลุงพร ออนไลน์ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ลุงพรก็ออกมาให้มาหน้าคือเก่าเนาะออกมา อ่าว่าแพะออกลูกนะครับแพะออกลูกสองตัวว่าซั่นว่า แต่ลุงพรก็ออกมา อ่าสิมาเบิ่งแพะ นะครับเป็นแพะแม่สาวนะครับออกลูกครั้งแรกได้สองตัวว่าซั่นว่าเดี๋ยวยังไปบ่ได้ฮอดอยู่ กำลังถ่ายไก่อยู่ เดี๋ยวพี่น้องให้ตามไปเบิ่งกับลุงพรเนาะครับเนาะอันนี้เป็นไก่อยู่หน้าลุงพรเนาะ
ขึ้นไว้แล้วขันมึงดู
ก็เป็นบรรยากาศอยู่หน้าลุงพรเนาะครับเนาะ ถ่ายสุพี่สุน้องเบิ่งแล้วก็สิไปเบิ่งแพะนะครับผม อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องท่านใดกำลังติดตามรับชมชมช่องลุงพรอยู่ก็กดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ อ่าซอยลุงพรนำแน่นะครับเด้อผม
ก็เขียวเฮ็ดหยัง ก็เขียว ไปไปเบิ่งแพะ จะเข้า ชัตเตอร์ ชัตเตอร์ออกมาบ่ เปียกแท้ อาบน้ำบ่ ปล่อยออกมาเลย ถ้ามันไปมันก็ไปเนาะ เบิ่งแพะหน่อยกัน อย่ามานำเด้อบ่ต้องเข้าไปนำ ชัตเตอร์ ไปหาแมงไป บ่ต้องเข้าไปนำ เดี๋ยวสิไป กัดแพะ เบิ่ง เปลี่ยนจังได โอ้คือมันแท้ว่าอีหล่า หึ ได้สองเลยบ่ โอ้โห อืม ไล่เดียวกันตัวนี้ น้ำตาลกับขาว ออกมื้อเช้านี่แต่เช้า ได้สองตัว แต่เอามาเลี้ยงนี่ได้ ได้ลูกสามตัวนี่แหละเนาะ แม่แรกตัวนี้เป็นแม่แรก แม่หัวสาว ออกครั้งแรกได้สองตัวเลย คือตัวผู้กับตัวแม่ น้องยังไม่ได้ออกเบิดว่านี่แม่ ฮะ ไม่ยังสนะย่อยยับย่างอยู่น่ะ บ่แม่น ออกไม่ได้เบิดว่าน่ะ
แล้วก็แจ้งออกสองน่องแล้วนะ
มาเบิ่งดู เป็นเส้นอยู่น่ะ ยังอีกอยู่บ่
เอา มันไม่ขึ้นไปตา
เนี่ย
ออกแล้ว โอ้นั่นซื้อ
อืม อันนี้อย่าง โอ้
ซื้อ
ที่ สิกิน
อ๋อมันออกหมดละ
ตัวใดตัวผู้ตัวเมีย
อัน อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวแม่เห็นดิปี
อืม
อันตัวผู้นะ กินนมหมดได้ละ
ยืนได้หรอบ่
กินได้แล้ว
อ๋อคือเร็วเนี่ย คือบ่ลุกเหรอคือยืนนอน บ่หวงลูกบ่
โน
โอ้ยมันเพิ่นฮักเนาะ เดี๋ยวก็เลียเดี๋ยวก็เลีย เอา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 ยืนยืน โอ้แข็งแรงไว้เถอะวะ
มากินน้ำเขาอีกแล้วเย้ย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  เด้อมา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 
ใจเอ๋ใจเอ๋อ้าวมาดมกล้องแล้วบัด ดมกล้องแล้วบัด หืม หืม เอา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  กินนมไป กินนมกินนม กินนมเร็ว น่าไปกินนมแล้ว ตัวผู้ หนึ่งบ้าน มาแล้วซุ่มนั่น มามาเข้ามา ไปเบิ่งน้องน้อยไปไปเบิ่งน้องไป ไป ไปทางไหนเบิดน้อไก่ เข้าในป่าเศร้าห่มแล้วบ่โอ้นี่ตัวหนึ่ง คันเราไปใกล้แน่กัน เฝ้าย่างหนีนี่ไก่ก็ได้ทายยากยาก ต้องซูมอยู่ไกลๆเข้าไปใกล้ก็ย่างหนี
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ลุงพรขอสวัสดีพี่น้องไว้แต่เพียงส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ
ม่วงขาวมะนาวโห่ เป็นหมากดีดี หมากดกแต่ว่าบ่มีผู้กิน ส้มซะเหลือเกิน